โดย
เออ โฆษณา50,000นี่
50,000
คนล่อบ่ล่อมาซอยเขาแน่นี่
โอ้ย่องมารออีกแล้ว
โอ้ยก็ล่อลีแหละเฮ้ย
โอ้ ยเนาะ
เจ้าสวัสดิ์ตัวสบ่
เอาพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็หน้าตาดีแท้ๆมา
มันกระเบิดเงินเลยนี่เนาะ
โอ้ยซอยนี่
ผู้ไปก่อนนะหมอน้อย <laughs> ลงน้ำเรียบร้อยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย สองตัวไปแล้วเนาะเฮ้ย ปึ๊บ อุ้ย อ๋อทุกพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคน มื้อนี้พี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อครับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวจัน Channel เนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันตั้งใจมา ตลาดเครื่องป่าของดงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือบ่าวจันนี่สิมาเป็น สะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะให้แม่ใจดีพี่น้องเอ้ยเป็นวันเกิดเพิ่นว่าซั่นเนาะ ครบรอบ61ปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเป็นแม่ ดวงใจว่าซั่นเนาะ ก็อยู่ทางภาคต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้บ่าวจันพี่น้องเอ้ยให้บ่าวจันนี่มาไถ่ ชีวิตเต่าเนาะและก็งู ปล่อยให้ สุขสันต์วันเกิดให้เพิ่นแน่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเกิดวันอาทิตย์เนาะพี่น้องโอ้โดยเอามื้อนี้ก็มาดุนมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยสิมีงูหรือว่าเต่าหรือบ่เนาะเพราะว่าว่าจันกาโอ้มุ่งหน้ามา ตรงดิ่งมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างเดียวเพราะมีหม่องเดียวนี่เนาะที่เพิ่นขายงูและก็ขายเต่าพี่น้องเอ้ย กับผ้าลมฝนตกเนาะบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอารู้สึกว่าคึกคืนเนาะ คนก็หลายน่าสิมีเฮ็ดมีหอนอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิมีหยังแน่เดี๋ยวว่าจันสิพาพี่พาน้องเลาะชมจักเล็กจักหน่อยเนาะ เพราะว่าว่าจันก็สิบ่เน้นเลาะปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่า <laughs> งบบ่พอเนาะงบบ่หลาย <laughs> เงินบ่หลายก็เลยบ่กล้าเลาะหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศจักเล็กจักหน่อยไปพ่อพี่น้อง โตพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีไหมคะ <laughs> โอ้เห็ดปวกนี่เนาะ
ปวก
โอ้โทพี่น้องเอ้ยเห็ดปวก เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกหยังก่ออันนี้
ปวกก็ดอก
โอ้โท ผู้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกได้เฮ็ดปวกได้ละจ้า
เห็ดละโง่ก็มีเนาะ ขายในใดเนาะแม่ค้าเนาะ
คู่ละ30 50ก็มี
คู่ละ30อันนี้เท่าใดก่อนนี่
ตอนนั้นบ่70ก็ได้
โอ้ คือแพงแท้เนาะ <laughs> ตัวใดคู่30นี่
ได้นางกู30นี่
ตัวดอกบานๆนี่บ่
เออมันบาน
อ๋ออันนี้ได้ใส่เฮ็ดดังโงกเท่าใดก็
15,000
15,000
มาแต่พุ่นละ
เท่าใดนะอันนี้
65
65คือมี5นำเนาะ
ระบ้าพอระบ้าจิล่อบ่
อ๋อโทษพี่น้องเลยหาเองบ่นี่เอ้ย
หาเอง
หาเองขายเองเลย อันนี้โอ้จิรอพี่น้องเลยเนาะโอ้อันยังก่อนตัวนี้เนาะเดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดก่อนเด้อ
มัน
โอ้คือคลื่นขนาดพี่น้องเลย
70ก็ได้70ก็ได้
เป็นปูเป็นปลานี่เนาะ
เบิ่งช่วยเขาได้ยังเลือกผูกเดียว
เอ้าอันเจ้าขายเท่าไหร่ก็
อันเฮาเอิ้น35 30ก็ได้
ยังตัวนี้บ่ของเจ้านะ
ยังคู่เดียวเท่านี้แหละ
หาเองบ่เอ้ย
หาเองลูกไปหาให้
โอ้พี่น้องเอ้ยเจ้ากับคนบ้านนี่บ่
คนบ้านนี่แหละ
ยังคู่เดียวพี่น้องเอ้ย
เดียว
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดปวกหยังก็อันนี้เนาะ
เฮ็ดปวกจิก
เฮ็ดปวกจิกเฮ็ดปวกน้อยเนาะ
น้อย
โต
ซื้อซอยพร้อมนั่นละบ่า
<laughs> อ้าวโอเคเสียเฮาสิซื้อซอยเจ้าเด้อยังอย่างเดียวนี่บ่ของเจ้า
ขอบมุกขอบยาได้หลายซื้อซอย
โดยเบิดขายเบิดแล้วก็สิพากันเมื่อได้บัดนี้เนาะ
ขายเบิดแล้วก็พากันเมื่อแล้ว
อันนี้ดอกไม้ให้ใช่นี่หน่อไม้ให้
หน่อไม้อันปะไทย
<laughs> เดี๋ยวมาขายเด้อผู้สาวสิซื้อซอย อันเท่าใดเนาะนี่เนาะ
10,000
ถุง10,000โอ้สามถุงอัน30ได้บ่
ได้บ่ หรือว่าคนละเจ้า
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เฮาสิซื้ออันนี้ซอยก็ได้หน่อไม้เด้อ
สิซื้อซอย
บ่รุดบ่
รุดให้เพิ่นแน่ปะไทยเอ้ย หน่อไม้ได้
เดี๋ยว
คนละเจ้าผู้นี้นั่นอันนึง
เอาสบรุดก็ได้ต่อดินซื้อ
ต่อลิ้น
ถ้ารุดให้เอาก็เอาเนาะถ้าบ่รุดบ่ได้ก็อยา
เป็นยัง
<laughs> โอเคอ๋อถุงบัก
ใจเด้อ
ถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย30,000เนาะ โดย
ต่างรุดให้แล้วยังคู่เดียว
<laughs> โดย
50,000นี่
50,000
บ่ล่อมาซอยเฮาแน่นี่
โอ้ย่องมารออีกเลย
ก็ล่อลีแหละ
เนาะ
เจ้าสิว่าตัวสิบ่
เอ้า
เจ้าก็หน้าตาดีแท้ๆมา
มันก็เบิดเงินเลยนี่เนาะ
โอ้ยซอยแน่คนล่อบ่ล่อเพิ่นสิว่าเบิดเงินนี่มา
ลดอีกบ่ได้บ่
45มาของของจะลด
<laughs>
45
45 2อัน90เนาะ
แม่น
ก็เบิดเงินแล้วนี่พี่น้องเอ้ยสิรอยังก่อนเด้อเฮาสิไปทางไกลอยู่
ใจเด้อ
<laughs> เดี๋ยว ทางนี้ก็มักได้ไหมน้ำ
ขายเครื่องเจ้าตัวเองยังบ่ได้
ใส่ของเจ้านะ อันนี้บ่เท่าไหร่นี่ อันละ5,000โอ้เอาสิซอยจัก 10,000เนาะ
สามารถ10เบิดอีก20 บาท
เอาโอเคเอาเบิดก็ได้ <laughs> <laughs> ยังเท่านี้บ่ของเจ้านะ ขายยังแน่มื้อนี้
ขายหมากหุ่ง
ขายหมากหุ่ง
จิโร่
เบิดแล้วเนาะ โดย
เฮ้ย
<laughs> โดย หมักเด็บไม้หรือว่าหมักดินผ้าเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นพี่น้องเอ้ย กะเหมาซอยน้องน้อยเพิ่น <laughs> เอามื้อเฮ็ดได้กินล่ะนี่
เผา
เผา
เผาลอกดักมัน
บ่ต้องเผาก็ได้บ่
ได้คือกัน
ได้คือกันแต่ว่ามันสิขมเนาะ
แม่น
เจ้าปลูกเองบ่นี่
ซื้อ
<laughs> ซื้อเอาโอ้เอาขายดีขายมันเด้อ โดย <laughs> เอาโอเคเนาะมื้อนี้ก็ซื้อเฮ็ดซอยแล้วก็หมากเด็บไม้
ขอบใจเด้อ
โอ้โดยขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้าขอบใจหลาย
อ๋อเห็ดปวกออกอีกแล้วเนาะ
เฮ็ดปวกไว้เด้อ
โดยบ่สิมาซื้อเต่ากับงูพี่น้องเอ้ยมาโดดพ่อเฮ็ดเนาะ ว้าว ซื้อซอยแม่ค้าชาวขายพี่น้องเอ้ยเอาเนาะไปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเงินสิเบิดก่อน พากันไปซื้ออันเต่ากับ งูไปขายก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เว้าผิดพี่น้องเอ้ยเอาไปปล่อยให้เพิ่นก่อนเนาะ โอ้ ปามโอเคสบายดีไหมค่ะ โอ้มีเต่าขายอยู่บ่
นี่
โตขายโตเท่าไดอันนี้ โอ้เอาหยังทับเพิ่นไว้อันนี้
มาเด้นะ
อ๋อมีแต่โตใหญ่ๆโดยโตเท่าใดเนาะแม่ค้า
อันโตละ60
โตละ60ผู้
โอ้ยแม่ค่ะ
<laughs> คือสิขายแพงแท้
จะบ่แพงเนาะ
สิซื้อไปปล่อยได้นี่นะสิอันทำบุญเนาะ โตละ50บ่ได้บ่
50ก็เอาไปเอาเบิดนี่เนาะ
อุ้ย <laughs> คือสิหลายแท้ โดยเฮาว่าอยากได้จัก4โตบ่ได้บ่
สี่ก็ได้เอาตัวใดแน่
โดยเอาอันเรียกเอาให้โดดเนาะ มัน
มาเป็นตัวนี้เนาะนี่เนาะมันจะงามเนาะ
โดยถ้าเบิดนี่เท่าใดนะเจ้าว่าน่ะ
เอา300,000ก็ได้ให้เจ้า
300,000ก็ได้
แม่น
สิซื้อไปปล่อย
แม่น
เนาะอันนี้ก็
เนาะ
อ๋อเหมาเบิดเลยให้ข่อยเหมาเบิดเลยบ่นี่
แม่นใส่ถุงให้กูเด้อ
มันบ่ขาดบ่อันถุงยาง
ใส่กระสอบไปแล้ว ไปซื้อส่วนนี้
โตพี่น้องเอ้ยเบิดนี่300,000ว่าซั่นพี่น้องเนาะ โอ้ เอาซะเนาะให้เพิ่นปล่อยให้ไถ่ชีวิตเพิ่นเบิดหม้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปปล่อยเนาะ โต โอเคมีแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยเลยนี่เนาะ ไปปล่อยนี่ต้องปล่อยในหนองบ่
แม่น
ต้องหนองเครื่องหนองเครื่องบกเนาะ ผู้อันนี้มีหยังซะนี่ อึ่ง <laughs> อ๋อยามนี่ก็มีอึ่งเนาะ
โคเป็ดเต่า
กบพี่น้องเลย
แล้วบ่จะพอแล้วบ่หมักไม้
พอแล้วมักได้ไหมเนาะ
จะหากันเฮ็ด
อ๋อนี่ก็กินจนเราดิ้นมาดไปพอแล้วนี่
จุ๊บจู
ป้าซื้อมา
เอาโอเคเพิ่นใส่กระสอบให้เรียบร้อยเนาะจักโตก็นี่
7 โต
7 โตโอ้ก็ถือว่าเป็นเลขงามเนาะ
แม่
เอาสพี่น้องเลย <laughs> โอเคเนาะจ่ายเงินเพิ่นก่อน 300,000 กีบเนาะเอาขอโทษได้ขอโทษไปสพี่น้องเลย
ใจเด้อ
อันยังอีกงูวันนี้เนาะสิไปเอางูก่อนพี่น้องเลยเพิ่นให้ปล่อยงูกับเต่าว่าซั่น ตัวขอบใจเด้อ ได้บุญน้ำกันเด้อ <laughs> ไปไว้พี่น้อง ตัว พี่น้องเลยมาห้านประจำเฮาก่อนบัดนี้เนาะ เป็นจังใดสบายดีอ้าย <laughs> โอ้ได้เต่า
สบายดีสบายดีใส่ย่างยังแน่น่ะ โอ้เต่าน้อง
มีอยู่บ่อ๋อคือตัวใหญ่แท้พี่เนาะ
น้อยก็มีตัวสำก็มี
โอ้พี่น้องเอ้ยมีงูอยู่บ่
มีงูมีงูปล่อยมี
เบิ่งอยู่ห่ะ อยากได้จักโตจักใดนี่นะ
หลายตัว
อ๋อ
ไปปล่อยเป็นทงเลยก็
ทั้งคือสิลายแท้อันนี้เท่าไดอันนี้
300,000
โอ้ <laughs> เพลงโพด
1 2 3เอาอัน 250,000ไปเคยปล่อยแล้วครับ ได้อยู่นะ
โดย
ทำบุญนำกัน
เบิดจักโตก็อันนี้
อันนี้ก็มีอยู่1 2 3 4 โต
4 โต
แม่น4 โตนี่วันนี้นี่4 โตสองคู่
ถูกพี่น้องเลย เท่าไรก็จะว่า
250,000ปกติที่ขาย 300,000
ลดให้พิเศษแล้วนี่เนาะ
พิเศษเพราะว่า
<laughs> เพราะว่าก็ซื้อ
กันนี่
น้ำอ้ายเพิ่นตลอดพี่น้องเลยเนาะ โอ้
ตัวนี้ก็ 500,000ตัวนี้ใหญ่เลย
ว้าโถจนดำอันนั้นเนาะ งูยังไงนะงูยังนี่
สิงเสือสิงเสือ
อ๋อ มันบ่ครบบ่น่ะ
บ่ครบบ่มี กินบ่มี
โตบักใหญ่เนาะ โอ้โดยเอาซั่นเฮาสิซื้อซอยตัวนี้แหละเนาะสิซื้อไทยชีวิตเพิ่นไปปล่อยน้ำกันโอ้เพิ่นลอกคราบบ่นี่
ชีวิตลอกคราบพอดีเลย
อ๋อโถพี่น้องเลยอันนี้4อันนี้5อันนี้7พี่น้องเลยเป็น11เนาะ อ๋อ11ชีวิตพี่น้องเลยมื้อนี้เอาโอเคไอ้เดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตจ่ายเงินทางไอ้เพิ่นก็สก่อนพี่น้องเลย เนาะ ก็ซื้อเต่า7โต 300,000เนาะแล้วก็ซื้องูอีก4โต 250,000พี่น้องเลยโอ้เกือบเบิดเป็นล้านได้นี่เนาะ <laughs> อ่ะโอเคเนาะไอ้เนาะเอานับมันก่อนได้ไอ้เด้อ
เอา
250,000เนาะ
กินได้ไงรุ่งเรื่องขายชีวิตเพิ่น
โดยอันนี้เป็นวันเกิดของแม่ใจดีเพิ่นอยู่ฝั่งต่างประเทศผู้
ต่างประเทศเด้อเพิ่นซื้อปล่อยโพดกะให้เพิ่นทำสุขภาพแข็งแรงให้เพิ่นมันยืนมันยืนเด้อ
โดย
ทำธุรกิจนะไก่เจริญเจริญ
โดยสาธุเนาะ
สุขภาพเพิ่น ซื้อปล่อยใส่ชีวิตเพิ่นเนาะ
โดย
งูสิงสี่ตัว
สี่โตสี่ชีวิต
ไป อิสระแล้วบาดนี้เพิ่นไปอิสระแล้ว
<laughs> เป็นอิสระเด้อเนาะ
อิสระแล้วบาดนะ
เอาเนาะขอบใจละลายเด้อไอ้เด้อ
ขอบใจคือกัน
โดย
ขอบใจเต่าก็ได้กบเนาะเต่าก็ได้
พี่น้องเอ้ย เต่าครบแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้
กับงูก็ครบบัดนี้เนาะไปสับพี่น้องเอ้ย
ไปปล่อย
ไปปล่อยเพิ่นเข้าสู่ป่าหรือว่าเข้าสู่ธรรมชาติน้ำกันบัดนี้เนาะว่าจันมาคนเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีคนยุบกล้องให้เนาะ <laughs> ไปสับไปเบิ่งไปส้มกันอยู่บรรยากาศ การปล่อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าจันสิไปปล่อยอยู่ไส พุ่นแหละอยู่ในป่าดึกพุ่นแหละเนาะไปปล่อยพี่น้อง
ตามเด้อ
เอ้ามีหยังอีกอันนี้ น
นกเขา
กเขา
โดย
ตัวพี่น้องเอ้ยให้อันนี้ตัวเดียวนี่
โดย
โอ้
มีอะไรอยู่เฮือน
อยู่เฮือนโพ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเอามาตัวเดียวโพด
อยากได้จักโต
โดดเดียวเดียวดายแท้เนาะอันนี้โอ้ยเอาตัวเดียวก็ได้แล้ว
มีสามโต
<laughs> เงินเบิดแล้ว
<laughs> โดย
<laughs> อันเท่าไรก็อันนี้
50,000 กีบ
50,000เดี๋ยวอันเอ้ยมีอันมีนั่นอยู่บ่มีอันยังใส่ให้เฮาอยู่บ่
มี
สิเอาไปปล่อยเนาะ
โดย
โอเคโอเคสพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
โอ้ ตัวเนาะ ก็เพิ่นหิวนกมาให้อีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสิซื้อนกปล่อยให้ทั้งแม่เพิ่นอีกสักก่อนซะเนาะ เป็น12ชีวิตพี่น้องเอ้ยโดนึงผู้ดีมื้อนี้เนาะ เอา โอเคเนาะนกเขาเนาะ
ใส่นี่ให้เนาะ
เอาใส่นี่กับเพิ่นบ่ตายดอกเนาะ
บ่ตาย
มัดไว้เด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยเป็นโลนึงผู้ดี ชีวิตสัตว์มื้อนี้เนาะไทยชีวิตให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้
เออ
50,000 เนาะ
โดย
โดยอ่ะแต่เนาะ
ใจหลายๆ
โอ้ยเนาะเดือตัวเดียวพอดีพี่น้องเอ้ยโดดเดียวเดียวดายเนาะ อ่ะสพี่น้องเอ้ยพอแล้วบัดนี้เนาะเบิดเงินพอดี ไปปล่อยเพิ่นเข้าสู่ธรรมชาติก่อนเนาะ
โดย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
<laughs> ไปสพี่น้องเอ้ยพาไปเด้อถ้าแวะอีกบัดนี้เป็น เบิดหลายเด้อเนาะ <laughs> อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันกะ ได้เดินเข้ามา ป่าพี่น้องเนาะแล้วก็พ่อน้องใหญ่กว้างพี่น้องเลย ตัว ก็ถือว่าห่างไกลจากบ้านเมือง พอสมควรอยู่พี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าเป็นป่า ค่อนข้างแบบต้นไม้บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ก็มีหนองมีหยัง เหมาะกับการปลูก <laughs> เหมาะกับการปล่อยพี่น้องเลยเนาะ บ่ผิดบ่ถูกบ่จันกับพี่น้องเลย เหมาะกับการปล่อยสัตว์เนาะเข้าสู่ธรรมชาตินำกันพี่น้องเลยไปเนาะ นี่หนอง ก็เหมาะเลยพี่น้องเลยหนองใหญ่หนองกว้างเลยนี่เนาะ ตัวผู้ โอเคเดี๋ยวมาปล่อยนำกันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันสิปล่อยเต่าก่อนพี่น้องเอ้ย เต่าจำนวน7ตัวเนาะว่าซั่น ตัวมีตัวใหญ่ๆเลยซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ ใช่ ทาง ห่านเพิ่นมัดให้เนาะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย โอ้ลุกน้ำ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ปั๊บ เนาะ1 2 3 4 5 6 7ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ไปก่อนนะหมอน้อย <laughs> ลงน้ำเรียบร้อยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย2ตัวไปแล้วเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเข้าสู่ธรรมชาติเด้อสืบเสื้อสายพันธุ์เนาะ ไปแล้วตามหลังกันลอยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ผู้แล้วก็ขึ้น เพาะ ไข่อยู่ทั้งเทิงผู้เนาะแต่นั่นกับพี่น้องเอ้ย โดย เอาแต่เนาะขั้นตอนต่อไปเป็นนกวันนี้พี่น้องเอ้ย ว่าจัน อันนี้เพิ่นบ่ได้ให้ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจัน ซอยเมค่าเพิ่นน้ำหันพี่น้องเอ้ยแต่ก็เป็นเงินของ ทางเมเพิ่นคือกันเนาะเม ดวงใจพี่น้องเอ้ย สุขสันต์วันเกิดเพิ่นเนาะ ปล่อยสัตว์ ในวันเกิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ถูกเนาะให้ได้บุญได้กุศลในหลายเด้อเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยนี่นกเนาะ ว้าไป โอเคเนาะนกเขาตัวหนึ่ง <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าสู่ธรรมชาติเด้อ นก เพิ่นยังเปียกอยู่อันบ่จันตากแดดตากอันฝนมาพี่น้องเนาะ เอาขั้นตอนต่อไปเป็นงูพี่น้องเอ้ยบาดนี่ งูบ่จันเอาเข้าไปปล่อยในป่าลึกๆก่อนสักหน่อยเนาะ อ๊บ นี่อันนี้นก <laughs> เพิ่นคนยังเปียกอยู่เนาะ ตัว อึบ มาบาดนี้พี่น้องเอ้ยปล่อยงูน้ำกัน โอ้ยมาคนเดียว เสียวอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ฟึบ อุ้ย อ๋อทุพี่น้องเอ้ย1 2 3 4ตัวเนาะ ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนั้นใหญ่แห้งเนาะได้2 เมตรกว่าพี่น้องเอ้ย อู้ นี่ เอาไปเด้อเนาะเข้าสู่ธรรมชาติ ลบดีอย่าให้ไผจับได้อีกเด้อเนาะ โอ้ไปเลยพี่น้องเลย ป้าวเนาะ เอาโอเคแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ปลดปล่อยไป โลนึงพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เต่ากะ คานก็เกี่ยวก็เกี่ยวอยู่น้ำหิมน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเงินทั้งเบิดทั้งมวลนี้เนาะที่ว่าจันหมดไทยชีวิต สัตว์ทั้งเบิดนี่พี่น้องเอ้ย เป็นเงินของ ทางแม่ เนาะแม่ดวงใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่าวจันเนาะโดยผ่านทางแม่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้อยพ่องวนเนาะ ที่เพิ่นอยู่ทางพังต่างประเทศพุ่นแหละ เพิ่นก็เป็นคนลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นวันเกิดของ แม่ดวงใจเนาะ มื้อนี้ เป็นครบรอบ61 ปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สุขสันต์วันเกิดเด้อเนาะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง มีสุขมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ Happy birthday to you พี่น้องเอ้ยเนาะ คิดสิ่งใดก็ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นพี่น้องเอ้ยนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเนาะแม่ ให้มาสำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะมื้อนี้แม่เพิ่นก็ได้ปล่อยเต่าเนาะพี่น้องเอ้ยเต่า7โต งู4พี่น้องเอ้ยนกตัวหนึงเนาะ เป็นโลหนึงพอดีโอ้โธ่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อเนาะ เอาโอเคแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวจันต้องขอลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบไปพ้อกับบ่าวจันอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณ และขอใช้อวยพรให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนแหละที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันลาก่อนพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกับบ่าวจันอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่แม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะอ่ะ สบายดี เนาะเดี๋ยวบ่าวจันเก็บอันนี้อันไปทิ่มบ่อนอื่นก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เพิ่นสิฮู้ว่ามาปล่อยสัตว์เนาะ <laughs> เอาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ สบายดี